อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกัน GBC ลวงโลกยังไม่ทันเริ่มก็เหลี่ยมแล้วอินเดียมาจากไหนตำหนิไทยหรือรูปปั้นฮินดูเขมรกองทัพไทยเฮแต่เขมรช็อกยึดได้อีกหนึ่งจุดช่องติ๊กเบาะเนินสองสองห้ารายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปครับมาติดตามสถานการณ์กันต่อนะฮะท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์กันอีกทีนะครับเสียงผมนะครับยังไม่เข้าที่เข้าทางนะฮะท่านผู้ชมครับออกตัวไว้ก่อนเพราะว่าผมเพิ่งผ่าตัดใหญ่มานะครับหน้าท้องนี่เปิดกว้างเลยท่านผู้ชมเสียงอาจจะดูแปลกๆไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับไปเริ่มจากประเด็นแรกนะครับข่าวดีไทยของเรายึดพื้นที่เพิ่มได้อีกหนึ่งจุดนะฮะในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองนะครับคือเนินสองสองห้าท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่ายึดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยนะครับว่าเนินสองสองห้ามันอยู่จุดไหนนะครับล่าสุดเนี่ยเพจของทางรถไฟบูรณะนะครับได้ออกมาบอกกล่าวในแผนที่ดาวเทียมและบอกกล่าวรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมครับหลังจากที่กองทัพที่สองประกาศยึดเนินสองสองห้าได้สำเร็จนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ทำให้เขมรเนี่ยหมดสิทธิ์แล้วครับที่จะมาทวงคืนนะครับในการช่วงชิงพื้นที่เนินสามห้าศูนย์และก็ปราสาทตาควายท่านผู้ชมครับเพราะถ้าเมื่อไหร่เขมรขนกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในเขตพื้นที่เนินสามห้าศูนย์และปราสาทตาควายเนี่ยมันจะต้องผ่านเนินสองสองห้าก่อนท่านผู้ชมครับตามเส้นทางสีเหลืองเขมรเองนะครับสร้างถนนค่อนข้างแข็งแรงก็คือเป็นถนนคอนกรีตเลยทีเดียวซึ่งแยกมาจากทางหลวงหมายเลขห้าสิบแปดนะครับเพื่อขึ้นสู่หมู่บ้านทมอโดนซึ่งอยู่ตรงข้ามช่องกลางท่านผู้ชมครับและยังสร้างถนนคอนกรีตนะครับแยกออกไปที่ถนนหมู่บ้านทมอโดนโดยสร้างถนนอีกเส้นหนึ่งเพื่อมุ่งไปยังปราสาทตาควายนะครับอย่างภาพที่เห็นอยู่ในตอนนี้ท่านผู้ชมครับซึ่งอยู่ห่างกันเจ็ดกิโลนะครับถนนเส้นนี้แหละท่านผู้ชมครับที่เป็นถนนเส้นส่งยุทธปัจจัยนะครับแล้วก็กำลังเสริมของกองทัพกัมพูชานะครับในการปะทะกันสิบแปดวันที่ผ่านมานะครับในการสู้รบกับไทยมาโดยตลอดก็ต้องบอกว่าเราเองยึดเนินสองสองห้าได้สำเร็จเนี่ยซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควายนะครับห่างจากปราสาทตาควายเนี่ย สองจุดสี่ กิโลเท่ากับว่านะครับเราเองก็สามารถที่จะตัดกำลังบำรุงก่อนที่เขมรจะมาถึงเนินสามห้าศูนย์และปราสาทตาควายตรงนั้นได้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือการสถาปนานะครับพื้นที่ความมั่นคงของกองทัพที่สองได้อย่างเต็มรูปแบบจริงๆนะครับในการรักษาอธิปไตยของประเทศไทยของเราก็ต้องบอกว่าต้องชื่นชมเลยครับไปยังทางฝั่งของกองทัพที่สองซึ่งงานนี้เขมรอดคิดได้เลยครับที่จะมาช่วงชิงพื้นที่คืนนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าไม่พูดถึงเลยนะครับในเรื่องที่ทหารเขมรเนี่ยเข้ามารบกวนติ๊กเบาะเนี่ยนะครับน่าจะมีการถอนกำลังออกไปหมดแล้วในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพราะว่าช่องติ๊กเบาะก็อยู่ระหว่างเนินสอง สองห้า กับเนิน สามห้าศูนย์ นะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์เงียบกริบท่านผู้ชมเราน่าจะควบคุมสถานการณ์ได้หมดจริงๆแล้วละครับในจุดนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับอีกหนึ่งพื้นที่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สองก็ต้องให้กำลังใจนะครับในจุดพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับยิงใส่บ้านเรือนประชาชนทางฝั่งไทยของเราท่านผู้ชมครับโอ้ต้องบอกว่าหนักหน่วงจริงนะครับที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับไปจับตาทางฝั่งของ GBC กันหน่อยท่านผู้ชมครับยังคงมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าถกกันเนี่ยเป็นวันที่สองนะครับบรรยากาศตึงๆนะฮะท่านผู้ชมครับเออเขมรเองก็ตึงกับเรามาตลอดนั่นแหละท่านผู้ชมล่าสุดนี้นะครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเนี่ยได้เสนอนะครับเงื่อนไขมาสี่ข้อก็คือนะครับการประชุม GBC ครั้งนี้ควรจัดในรูปแบบเดียวกันกับการประชุม GBC แบบพิเศษนะครับเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ตามที่ระบุไว้วรรคที่สิบสามของรายงานการประชุมตกลงกันไว้ สอง ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยเนื่องจากการสู้รบยังคงดำเนินการอยู่ตามแนวชายแดนการประชุมนี้จะควรจัดที่พื้นที่ปลอดภัยเป็นกลางในเรื่องนี้มาเลเซียได้ตกลงจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมที่กัวลาลัมเปอร์นะฮะก็ตามนั้นท่านผู้ชมครับไม่มีพลาดนะฮะซื้อบ่ถือแต่เลขนี่แหละผมนี่ท่านผู้ชมบอกแล้วว่ามันสิใหญ่นะครับสามในวาระการประชุมควรมีการหารือนะครับอีกสี่ข้อดังกล่าวต่อไปนี้ก การยุติการสู้รบทั้งหมดโดยทันทีและเคารพการปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิงตามวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปฏิญญาร่วมกัวลาลัมเปอร์ ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเต็มที่รวมถึงข้อตกลงอื่นๆที่บรรลุภายใต้กรอบนี้ขอ การกลับคืนสู่ถิ่นฐานและวิถีปกติของพลเรือนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบอย่างปลอดภัย และมีศักดิ์ศรี โดยปราศจากจากข้อขัดขวางเช่นการก่อให้เกิดการสู้รบคอการระงับข้อพิพาทอย่างสันติโดยวิธีโดยการกลับมาปฏิบัติตามปฏิญญาร่วมกัวลาลัมเปอร์ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเต็มรูปแบบโดยทันที และการเปิดใช้กลไกที่มีอยู่ภายใต้กรอบนี้อย่างเร่งด่วนรวมถึงการกำหนดเขตแดนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมงอการเสริมสร้างบทบาทของคณะผู้สังเกตการ เอ โอ ที ในการรับรองการดำเนินการและการตรวจสอบการหยุดยิงตามข้อตกลงอื่นๆที่บรรลุภายใต้ ปฏิญญาร่วมกัวลาลัมเปอร์โปรดรับคำรับรองจากข้าพเจ้า ด้วยความซาบซึ้งและพิจารณาอย่างยิ่งลงนามพลเอกเตียนเซฮานะครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนี่คือสี่ข้อนะครับพอไทยของเราออกมาประกาศแบบนี้ปุ๊บนะครับนะฮะตามที่พูดกันนี้มานี่นะ แล้วก็แปลมาจากเอกสารของเตียนเซฮาด้วยที่มันส่งเข้ามาท่านผู้ชมครับเตียนเซฮาบอกว่าไทยแปลผิดท่านผู้ชม เออเออเหลี่ยมเหลี่ยมมาแล้วท่านผู้ชมครับเหลี่ยมมาไม่พอนะครับยังโจมตีใส่สื่อไทยด้วยว่าบิดเบือนความจริงนะครับแปลผิดนะครับ นะฮะแล้วก็ในเหน็บแนมเล็กๆนะฮะบอกว่าได้เห็นกับตาแล้วเชื่อแล้วว่าสื่อไทยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับโอ้โหต้องบอกว่างานนี้ นะครับทางภาคสื่อเองเนี่ยก็คงจะต้องสวนกันบ้างนะฮะท่านผู้ชมครับว่าระหว่างสื่อเขมรกับสื่อไทยเนี่ยอันไหนมันน่าเชื่อถือกว่ากันท่านผู้ชมคือสื่อของเขมรนี่ fake news ทุกวันนะครับนะฮะไอเราเนี่ยแปลตามตัวเป๊ะๆนะครับเออกับเอกสารที่เตียนเซียส่งมาเนี่ยมันบอกว่าเราแปลผิดมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยเตียนเซียโอ้ต้องบอกว่างานนี้เหลี่ยมแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆเขมรไม่เคยมีความจริงใจกับใครฮะแม้กระทั่งคนของมันเองยังหักหลังกันได้ทิ้งกันเกลื่อนตามแนวชายแดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันได้ไม่มีทางที่จะเห็นความจริงใจจากเขมรนะฮะท่านผู้ชมแน่นอนว่านะครับการที่มันชะลอไม่ให้เราเนี่ยนะครับบุกลุกคืบเข้าไปลึกกว่านี้ มันกลัวหรือเปล่านะครับกลัวว่าเราเองเนี่ยจะไปถึงพนมเปญหรือเปล่าท่านผู้ชมนะฮะ มันก็ยื้อเวลาไว้ก่อนเหมือนกับระลอกแรกหายไปสี่เดือนกลับมาอาวุธใหม่เพียบกระสุนยิงยังไม่หมดทุกวันนี้มันจะเชื่อใจได้เลยครับตรงนี้เองก็ต้องวัดใจผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเลยนะครับโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมนะฮะบิ๊กเล็กเอง จะเชื่อนะครับเขมรอีกหรือไม่เพราะว่าโดนต้มไปแล้วในรอบหนึ่งนะครับบอกว่าจะหยุดมันไม่หยุดก็ซัดกันยาวจนตอนนี้เองเนี่ยนะครับเราเองก็จัดการหนักกว่าเดิมหนักกว่าระลอกแรกแล้วก็ปะทะกันมาแล้วสิบแปดวันเนี่ยท่านผู้ชมครับเอางานนี้จับตากันต่อนะผมก็มองว่านะครับจัดการให้มันจบๆไปตราบใดที่ฮุนเซนยังไม่ตุยเราก็ยังจะเจอแผนนี้ของเขมรต่อไปนะครับมีอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ท่านผู้ชมครับถ้าเด็ดหัวฮุนเซนนี่คือทุกอย่างจบ นะฮะจบเลยท่านผู้ชมครับ นะฮะเอาแค่ฮุนเซนนะ จบทุกอย่าง นะฮะก็ต้องบอกว่าถ้าปิดจ็อบตรงนี้ได้การเจรจาอาจจะราบรื่นมากกว่านี้นะครับมากกว่าที่เป็นอยู่ผมก็มั่นใจว่าอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับมันยอมที่ไหนอ่ะมันกลัวเสียหน้านะครับคำว่าแค่นะครับ แค่คำว่าขอหยุดยิงมันยังไม่กล้าพูดเลยนะฮะขนาดส่งหนังสือมาเนี่ยมันยังบอกว่ามันไม่ได้ขอหยุดยิงเลยนะครับเป็นการเจรจายุติการหยุดยิงแต่เพียงเท่านั้นมันบอกแบบนั้นนะครับ มันยังไม่แพ้มันบอกนะฮะโดยเฉพาะรัฐมนตรีเขมรนะครับออกมาบอกแล้วนะครับว่ามันไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะครับแล้วมันบอกว่าไทยเนี่ยคิดไปเองว่าไทยเนี่ยชนะ ถ้าไทยรบกับเขมรยืดเยื้อไปมากกว่านี้ไทยจะเป็นฝ่าย ที่ล้มเหลวเองมันบอกแบบนั้นนะครับซึ่งมันคงศึกษาข้อมูลเรามาน้อยเกินไป นะผมบอกไว้แค่นี้แหละว่าโอ้โห นะฮะถ้าบอกว่าเราจะล่มจมเพราะว่าเราใช้กระสุนเยอะนี่มึงคิดผิดอ่ะเออนี่ยังใช้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำสำหรับกระสุนและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เรามีนะครับรบกับเขมรได้อีกเป็นพันๆปี สำหรับทางฝั่งไทยอะนะโอ้โหรัฐมนตรีเขมรเนี่ยแสดงว่าไม่รู้หาอะไรเลยท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามันต้องการรบก็จัดให้มันไปเอาให้มันจบนะครับถล่มแม่งพนมเปญเนี่ยใส่หัวฮุนเซนตัวเดียวจบแน่นอนไปดูเรื่องราวของอินเดียกันหน่อยท่านผู้ชมครับไปไงมาไงไม่รู้นะครับอยู่ดีๆมาตำหนิไทยเฉยในเรื่องของการไปทำลายรูปปั้นฮินดูนะครับหาทางแทรกเข้ามาอยากจะมีส่วนร่วมอีกหนึ่งชาติซะแล้วนะครับสำหรับอินเดียก็ต้องบอกว่านะครับสถานทูตอินเดียอยู่ในประเทศไทย